TikTok Creator ฟีเจอร์ใหม่มาแรง ปุ่มเดียวเปิดการมองเห็น 50 โพสต์ทำอย่างไรไปดูกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็เอาเทคนิคดีๆนะครับ มาฝากกันนะครับ ก็คือการเพิ่มการมองเห็นจากโพสต์ของเรานั่นเอง แต่อย่างที่ผมเคยบอกนะครับเพื่อนๆ โพสต์ที่เราโพสต์ไปวิดีโอที่เราทำไปเนี่ยจะต้องไม่ผิดกฎชุมชน ถ้าคลิปเราไม่ผิดกฎชุมชน โอกาสที่เราจะมีค่าการมองเห็นก็ไม่ยากเลย เช่นกัน วิธีการทำยังไงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่ะสามขีดข้างบนแล้วก็มาเลือกตนการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวคลิกเข้าไปครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ แล้วมาเจอตรงคำว่าศูนย์กิจกรรมนะครับ ตรงนี้ศูนย์กิจกรรมเห็นไหมคลิกเลยครับ จะมีคำว่านะครับ การจัดการการมองเห็นเห็นไหมครับ ให้คลิกเข้าไปครับ ก็จะมีคลิปให้เราเลือกตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นจุดๆๆเนี่ยให้เราคลิกเลือกได้เลยนะครับ สูงสุดที่เขาให้เราเลือกได้ต่อครั้ง ต่อครั้งนะครับ ก็คือ 50 โพสต์ต่อครั้งเห็นไหมให้มันกดเป็นสีแดงนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันจะคำนวณให้ ก็ให้เรากดตรงคำว่าถัดไปเลย เห็นไหมให้เพื่อนๆติ๊กเลือกตรงคำว่าทุกคนนะครับ ติ๊กเลือกตรงคำว่าทุกคน แล้วก็กดตรงคำว่าอัปเกรดนะครับ อัปเดต พออัปเดตเสร็จก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ระบบมันก็จะมีการแจ้งเตือนว่าได้อัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาคือมีหลายคนถามต่อว่าคุณตุ๊กแล้วมันทำเพิ่มได้ไหมนะครับ ผมลองเล่นดูแล้วนะครับ คือเราโพสต์ไปแล้ว 50 โพสต์เนี่ย เรายังสามารถกลับมาโพสต์ซ้ำได้อีกนะครับ ก็คือกดเข้ามากดเพิ่มได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเล่นดูนะครับเพื่อนๆแล้วใครลองเล่นแล้วได้ผลเป็นยังไงนะครับ มาคอมเมนต์บอกบ้างใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่นะครับอยากให้ฟีดวิ่งดี คลิปวิ่งดี โพสต์วิ่งดีนะครับจำไว้เลย เราจะต้องเช็คว่าคลิปเราผิดกฎชุมชนไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีนะครับเพื่อนๆอ่ะฝากเลยนะครับ แล้วก็ฝากคอร์สนะครับ การเรียนการสร้างรายได้นะครับบนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพสำหรับการทำนายหน้า Affiliate Marketing 3 แพลตฟอร์มดังนะครับ TikTok Affiliate Lazada Affiliate และ Shopee Affiliate นะครับ ที่สำคัญ 3 แพลตฟอร์มนี้เนี่ยนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดขายสินค้าของคนอื่นได้แล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมีสินค้าหน้าบ้านเลย ก็สามารถที่จะทำ Affiliate นะครับ เป็นนายหน้าขายสินค้าของ TikTok ก็ได้ ของ Shopee ก็ได้ ของ Lazada ก็ได้ ใครยังไม่เห็นโอกาสนี้ หรือว่าใครเห็นโอกาสแล้วนะครับ สนใจคอร์สเรียนก็ ทักได้นะครับ ลิงก์หน้าโปรไฟล์มีอยู่นะครับ มารีบเรียนนะครับ ปีหน้านะครับ การแข่งขันการทำนายหน้า Affiliate มาแรงมาก และตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ คนเริ่มหาอะไรทำเพิ่ม เพราะว่าบางท่านก็เริ่มตกงาน บริษัทปิดตัวไป อย่ารอให้เราเกิดวิกฤตนะครับเพื่อนๆ ฝากแชร์และติดตามช่องยูทูบด้วย สาระดีมีช่องนี้นะครับ